สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้เขามีถ่ายมีเผาแม่มดที่ทะเลนะคะ แต่ไม่ได้ไปถ่าย เดินออกมาข้างนอก ไม่ไหวไม่สบายอยู่แต่บ้านค่ะ 3-4 วัน ไม่ได้ออกข้างนอกเลย ดูต้นพุนต้นนี้ค่ะทุกคน ดก ใบแทบไม่มีเลยค่ะ ดูค่ะ ป๊าดหลายคักหลายแน่พี่น้อง เบิ่งค่ะ แทบไม่มีใบเลยค่ะทุกคน ดกมาก ปีนี้ได้ว้าวอีกแล้วค่ะ <laughs> ดูค่ะ ดกมาก ไปค่ะ ไปเก็บผักขม เก็บผักขมมาลวกกินจิ้มแจ่ว อันนี้ก็บริเวณโรงเรียนนะคะ เดินมา กระแตแถวนี้ก็มีนะ แต่นานๆเจอที โอ้พุน ปีนี้ต้นพุน ลูกพุนดกมาก อากาศดีนะคะวันนี้ นี่ตอนนี้ กี่โมงอะ คิดว่าจะ3 ทุ่มแล้วมั้ง จะ3 ทุ่มแล้วค่ะ อีก9 นาที3 ทุ่ม วันนี้ก็นอนทั้งวันเป็นไข้ กลิ่นเผาไอ้นี่นะคะ เผาไม้ เขาเผาแม่มดที่ทะเลกัน ได้ปั่นจักรยานไปหาเก็บขวด <laughs> ขวดเยอะนะ เขาดื่มเขากินกัน จะพาไปเก็บผักขมค่ะทุกคน ดูดอกไม้ ที่เขาปลูกไว้สวยมากเลย <coughs> ดูค่ะ คนอยู่ไปทางทะเลนั่นเยอะมาก เวียนหัวไหมคะพี่น้อง โอ้ย ดูเครื่องบินค่ะ ว้าว ไปเก็บ ผักขม เป็นดงเลยค่ะ เหมือนคนเอาเม็ดมาหว่านไว้อะ แล้วไม่มีหญ้าเลยนะสักต้นหนึ่ง สงสัยแขกเอามาหว่านไว้หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วเขาก็ถอนไปมัดขายนะ ร้านแขก เขาก็จะมัดขาย กำละ10 โครน15 โครนก็มีคนซื้อกินนะคะ โอ้โหพี่น้องเห็นบ่ เห็นคนบ่หลายหลาย ปีที่แล้วไม่มี เขาไม่มีเผาแม่มดหรือไงนี่แหละ เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็มันแห้ง นี่พี่น้องเขาตัดต้นไอ้นี่ทิ้งแล้วนะคะ ต้นซากุระค่ะ ที่มาถ่ายเนี่ยเห็นไหมคะโล่งเลย เขาตัดทิ้งหมดเลย ไม่รู้เขาจะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสถานีรถ คิดว่าเขาจะทำที่จอดรถ จอดรถจักรยาน จอดรถ รถส่วนตัวเนาะค่ะ คิดว่าเขาจะจอด ทำที่จอดรถ เห็นไหมคะโล่งเลย ไม่แน่ต้นไม้นี่อะ จะตัดหรือเปล่าเนี่ย แต่คิดว่าไม่ตัดละมั้ง โล่งเลยนะคะ เสียดายอะ ไม่มีตรงนี้ไม่มี ดอกซากุระให้ถ่ายแล้วค่ะ โค่นหมดเลย ไปค่ะ เก็บผักขมเก็บผักขม เอาสักถุงหนึ่ง ลวกอร่อยนะคะ ลวกจิ้มพริกอร่อยมาก นี่เห็นไหม นี่ก็ขึ้น นี่ก็ผักขมนะคะเนี่ย แต่ไม่เอา นี่กำลังขึ้นเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ผักขมทั้งนั้นเลย ปีที่แล้วก็เก็บตรงนี้นะคะ บรรยากาศค่ะทุกคน 3 ทุ่ม คนเขาเดินมาจากทะเลกันนะคะ ตรงนี้ ใกล้ <coughs> ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สถานีรถไฟใหม่ นี่ แต่ไม่ได้ไปตรงที่ทำงาน นี่ค่ะทุกคนดู ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย เหมือนเขามาหว่านไว้เลยอะ เนี่ย เห็นไหม อ๋อ มีคนมาตัดแล้วนี่ทุกคน นี่ มีคนมาตัดแล้วนี่ ว้าว ใครมาตัดน่ะ ดูค่ะ เยอะมากเลย กำลังงามๆนะพี่น้อง นี่นะคะ เนี่ย เห็นไหม อยากให้เขียวเลย เก็บ เก็บ เก็บสิคะ รออะไร นี่ นี่เอา เลือกเอาต้นใหญ่ๆ อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน มาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง ไปลวก กำลังอ่อนๆ นี่ค่ะ เขาขับรถผ่านไปผ่านมา เขาก็จะว่าค่อยทำอะไรกันเนาะ ค่อยเก็บผัก หาเอาแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ เอาแต่ต้นแบบนี้ นี่ ต้นเล็กก็เอา <laughs> มันงาม <laughs> เห็นไหมคะ ไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่าปลูกขึ้นเองหรือว่าใครปลูกแต่ตรงนี้มันปลูกไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของประชาชนเนาะค่ะ ตรงนี้เป็นที่หลวง แล้วก็เช่าไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ งามไหมคะทุกคน งามมากเลย อ่อนๆนะคะ แล้วก็เก็บเอาต้นใหญ่ๆ อย่างนี้ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเยอะขนาดนี้พี่น้อง ดูพาให้เขียวไปหมดเลย อากาศก็ดีจัง กองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ถุง โอ้คะน้าก็มี นี่ <laughs> คะน้าก็มี แต่ไม่เอา เอาผักขม เอาผักขมผักขมผักขม นี่ค่ะ งามๆอ่อนๆพี่น้อง ลวกกินกับแก้ว อ่อนมาก งามมาก นี่ค่ะ เยอะมาก มีไอ้นี่ด้วย มีผักกาดด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหม มีผักกาดด้วย เยอะมาก ให้เขียวไปหมดเลย ไปค่ะพอ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ ไม่ต้องเก็บไปตุน นี่ ได้กำบักเอฟ เยอะมาก สะออนบ่ค่ะพี่น้อง คิดว่ามีคนมาหว่าน นี่ก็มีคนรอยคนเข้ามาตัด พอแล้วค่ะ ดูค่ะ บรรยากาศ โอ้รถบัส รถยังเยอะนะคะ แอดนันลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. เขาก็จะเผาตรงนู้นนะคะ เผาแม่มด เห็นไหมคะ คนเยอะมากนู่นเดินอยู่นู่น โอเคค่ะสวัสดีค่ะ